สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nok Style สำหรับคลิปนี้กระผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับ ลัทธิอนุตตรธรรม จะมีความน่าสนใจอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ ลัทธิอนุตตรธรรม หรือเรียกตนเองว่าวิถีอนุตตรธรรม เป็นศาสนาที่หวังเจ๋วอีก่อตั้งขึ้นในประเทศจีนสมัยราชวงศ์ชิง เมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คำสอนเป็นการผสานความเชื่อระหว่างลัทธิขงจื๊อ ลัทธิเต๋า และศาสนาพุทธแบบจีน ทั้งยังยอมรับขนบที่มาจากต่างประเทศเช่นศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลามอีกด้วย ลัทธิอนุตตรธรรมเกิดขึ้นและแพร่หลายที่จีนแผ่นดินใหญ่ ต่อมาเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบคอมมิวนิสต์ ลัทธิอนุตตรธรรมถูกรัฐบาลกวาดล้างอย่างหนัก จึงย้ายไปเผยแผ่ที่ประเทศไต้หวัน ตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ในปัจจุบันถือเป็นศาสนาที่มีศาสนิกชนมากที่สุดเป็นอันดับสามในประเทศไต้หวัน โดยได้รับ การนับถือรองจากศาสนาพุทธและศาสนาเต๋า ในประเทศจีนลัทธินี้ยังไม่ได้รับการยอมรับเท่าที่ควร ส่วนในไต้หวันนั้นได้รับรองในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ปัจจุบันลัทธิอนุตตรธรรมมีศาสนิกชนมากกว่า สิบ ล้านคนใน แปดสิบหก ประเทศทั่วโลก แม้ผู้นับถือลัทธิอนุตตรธรรม จะเชื่อว่าธรรมะของตนสืบมาจากศาสนาพุทธนิกายเซน แต่ในทางวิชาการประวัติศาสตร์ ถือว่าลัทธินี้แยกตัวมาจากลัทธิเซียนเทียนเต้า ซึ่งเป็นลัทธิ สืบคำสอนมาจากลัทธิบัวขาวและลัทธิหลัว โดยลัทธิบัวขาวเกิดขึ้นในสมัยราชวงศ์หยวน ต่อมาถูกทางการกล่าวหาว่าเป็นบ่อนทำลายความมั่นคงของรัฐ จึงถูกกวาดล้างอย่างหนักจนต้องปฏิบัติการเป็นองค์กรใต้ดิน ต่อมาหวงเต๋อฮุย ได้ตั้งลัทธิเซียนเทียนเต้าโดยการประสานความเชื่อของลัทธิบัวขาวกับลัทธิหลัวเข้าด้วยกัน และประกาศตนเป็นธรรมาจารย์รุ่นที่เก้า โดยการสืบมาจากนิกายเซน เน้นวัตรปฏิบัติเรื่องการกินเจและการถือพจน์ ต่อมาหวังเจ๋วอีสาวกลัทธิเซียนเทียนเต้า ก็ได้แยกออกไปตั้งสำนักใหม่ที่เมืองชิงโจว ซึ่งเป็นบ้านเกิดของตน ชื่อว่าสำนักตงเจิ้น ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หวังเจ๋วอีอ้างว่าได้รับอาณัติแห่งสวรรค์จากพระแม่องค์ธรรม แต่งตั้งให้เป็นธรรมจารย์รุ่นที่สิบห้า เขาเน้นคำสอนของลัทธิขงจื๊อเป็นหลัก สำนักของหวังเริ่มเป็นที่แพร่หลายและทำให้ทางการราชวงศ์ชิงระแวงว่าจะก่อการกบฏ จึงดำเนินการปราบปรามสำนักนี้อย่างหนัก เมื่อหวังเจ๋วอีถึงแก่กรรมแล้ว หลิวชิงฉุย ซึ่งเป็นศิษย์ของเขาได้ปกครองสำนักแทนต่อมา เพื่อหลีกเลี่ยงการปราบปรามทางการ เขาจึงเปลี่ยนชื่อสำนักเป็นอีกวนเต้าในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง ในประเทศไทยจะเรียกว่าวิถีอนุตตรธรรม ตำแหน่งธรรมจารย์ได้สืบทอดมาจนถึงสมัยของจางเทียนหรัน ธรรมจารย์รุ่นที่สิบแปด เขาได้ย้ายศูนย์กลางของลัทธิไปที่เมืองเทียนจินในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า เมื่อญี่ปุ่นเข้ารุกรานจีน สาวกหลายคนของลัทธิได้เข้าสนับสนุนญี่ปุ่น จึงทำให้ลัทธินี้รุ่งเรืองมากขึ้นในพื้นที่ที่ญี่ปุ่นยึดครอง กองทัพจีนของพรรคก๊กมินตั๋ง และพรรคคอมมิวนิสต์ ซึ่งร่วมกันต่อต้านกองทัพญี่ปุ่น จึงปราบปรามลัทธิอนุตตรธรรม จางเปลี่ยนชื่อลัทธิกลับไปเป็นเทียนเต้าเมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ และได้ใช้ทั้งสองชื่อสืบมาจนถึงปัจจุบัน เมื่อเทียนหรันถึงแก่กรรมแล้ว ซุนฮุ่ยหมิง ธรรมจารย์รุ่นที่สิบแปดอีกคนหนึ่ง ก็ปกครองสำนักต่อมา แต่ลัทธิยังคงถูกปราบปรามอย่างหนักจากรัฐบาลคอมมิวนิสต์ โดยเฉพาะตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ส่งผลให้ลัทธิอนุตตรธรรมหมดไปจากประเทศจีนโดยสิ้นเชิงในปลายทศวรรษนั้น ลัทธิอนุตตรธรรมจึงต้องย้ายไปเผยแผ่ที่ประเทศไต้หวัน ต่อมาจึงแพร่หลายในชุมชนชาวจีนโพ้นทะเลในประเทศต่างๆ และประชาชนพื้นเมืองในประเทศนั้นจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับลัทธิอนุตตรธรรมจะนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายองค์ โดยมีพระเป็นเจ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด สิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญตามความเชื่อของลัทธิอนุตตรธรรมได้แก่ หมิงหมิงซั่งตี้ หรือพระแม่องค์ธรรม ซึ่งเป็นพระผู้เป็นเจ้าผู้สร้างสรรพสิ่งทั้งปวง หมีเล่อกู่ฝอ หมายถึงพระศรีอริยเมตไตร พระพุทธเจ้าองค์สุดท้ายที่ได้รับโองการจากพระแม่องค์ธรรมให้ปกครองธรรมกาลยุคขาว หนันไห่กู่ฝอ หมายถึงพระโพธิสัตว์กวนอิม ตี้จั้งกู่ฝอหมายถึงพระกสิติคันพระโพธิสัตว์ ผู้โปรดสรรพสัตว์ในนรกภูมิ จี้กงหัวฝอหมายถึงพระจี้กง เวี่ยหุ้ยผูซ่าหมายถึงพระจันทรปัญญาโพธิสัตว์ และกวนเซิ่งตี้จวินหมายถึงเทพเจ้ากวนอู ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งเง็กเซียนฮ่องเต้นั่นเอง แม้ว่าลัทธิอนุตตรธรรมจะนำหลักธรรมและความเชื่อหลายอย่างมาจากศาสนาพุทธ แต่ทั้งสองก็ยังมีความเชื่อที่แตกต่างกันหลายประการดังเช่น พระอนุตตรธรรม มารดา หรือก็คือพระแม่องค์ธรรม ลัทธิอนุตตรธรรมนั้นเชื่อว่าเป็นพระเป็นเจ้า แต่ในศาสนาพุทธ สอนว่าไม่มีพระเจ้า พระพุทธเจ้ายิ่งใหญ่และประเสริฐที่สุดในโลกทั้งปวง นี่ก็คือความต่างข้อแรกนะครับ ข้อต่อมาพระแม่องค์ธรรมเป็นผู้เปิดเผยธรรมะแก่ศาสดาทั้งหลาย แต่ในศาสนาพุทธ คือพระพุทธเจ้าตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง และนำมาสอนสาวก นี่เป็นข้อแตกต่างข้อที่สองในกัน ข้อที่สามก็คือธรรมจารย์ลู่จงอี คือพระภาคหนึ่งของพระศรีอริยเมตไตร แต่ในทางศาสนาพุทธนั้น พระศรีอริยเมตไตรจะตรัสรู้หลังศาสนาพุทธสิ้นสุด และขณะนั้นมนุษย์มีอายุขัยประมาณ แปดหมื่น ปี สี่ การปฏิบัติในวิถีอนุตตรธรรมเป็นบุญใหญ่กว่า และเป็นหนทางตรงเข้าถึงนิพพานได้ง่ายกว่าการเจริญสติปัฏฐานสี่ แต่ในทางศาสนาพุทธนั้น สติปัฏฐานสี่เป็นทางเดียวที่จะนำพาไปสู่ความดับทุกข์ ถ้าหากปราศจากสติปัฏฐานสี่แล้วความดับทุกข์จะเกิดนั้นเป็นไปไม่ได้ ข้อที่ห้า ผู้ที่รับวิถีอนุตตรธรรมจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบกรับหนี้กรรมให้ มีบุญกุศลส่งถึงบรรพบุรุษเจ็ดชั่วรุ่น ถึงลูกหลานอีกเก้าชั่วรุ่นให้พ้นทุกข์ได้ แต่ในศาสนาพุทธนั้น สัตว์โลกล้วนมีกรรมเป็นของตน ใครทำอะไรไว้ย่อมได้รับผลของกรรมนั้น ข้อที่หก ผู้ปฏิบัติในวิถีอนุตตรธรรมควรกินเจ แต่ในทางศาสนาพุทธนั้น ก็มีความเห็นที่แตกต่างนะครับ ในนิกายเถรวาทนั้น เชื่อว่าพระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้กินเนื้อที่บริสุทธิ์ด้วยอาการสามอย่าง ส่วนในนิกายมหายานเชื่อว่าพระพุทธเจ้ากล่าวว่าเนื้อสัตว์ทุกชนิดเป็นสิ่งที่ควรปฏิเสธ ข้อสุดท้ายนะครับ ลัทธิอนุตตรธรรม เชื่อว่าโอวาทและคำสอนของอนุตตรธรรมส่วนใหญ่มาจากการเข้าทรง แต่ในทางศาสนาพุทธนั้นการเข้าทรงถือเป็นติรัจฉานวิชานั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นความน่าสนใจนะครับของลัทธิอนุตตรธรรม อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ